สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะฮะ จะเป็น แกะกล่องตัว Watch จี ที ห้า ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือ สีเอ้ยไม่ใช่พูดผิด จี ที ห้า ธรรมดาแล้วก็ จี ที ห้า Pro ทั้งคู่ เป็น รุ่น สี่สิบหกมิลลิเมตรนะฮะ สี สีดำทั้งคู่นะ เออ ก็ คนที่ pre-order นะครับ ก็จะได้ FreeBuds ห้า ไอ แถมนะ อัน อันนี้คือของแถมที่ ยังไงก็ได้ทุกคน แล้วก็จะมี ไอตัวอะไรอะ ของแถมที่เขาให้ไม่กี่ออเดอร์แรกอะ มันจะเป็น ถ้ารู้สึกของ Shopee มันจะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้แล้ว ล่มหรือเปล่า หรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ เออ แต่มัน มันไม่ได้ เท่าที่ดูคือไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรนะไม่ได้พลาดอะไรนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้คือ ไอตัว FreeBuds ห้า ไอ นี่ผมไม่ได้แกะให้ดูนะ เพราะว่า มันก็เหมือนเหมือนกัน กับที่เราเคยได้นะครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ กรีดซีลคือผมกรีดไปแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนซื้อ เรา ทางผู้ขายทางอันนี้ผมสั่ง Shopee มานะ เขาก็ ก็จะเหมือนกับก็ให้เรา ถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องนะครับ ก็เลย ก็เลยจะไม่มี <laughs> ตรงนี้ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผม ขอเริ่มจาก จี ที ห้า ก่อน อันนี้ รู้สึกรู้สึกมันจะ เอ้ย นี่ ตรงนี้มันจะมีไอ้นี่อยู่นิดนึง คือ มันแพ็คมาไม่ดีอะนะ เรื่องของเรื่องคือ ตอนเขาแพ็คมาเขาแพ็คมาอย่างนี้ครับ จะให้ดูนิดนึง คือ มันดันพัน มันดันพันครบทุกด้านยกเว้นด้านล่างนะ แล้วไอ้ด้านล่างเนี่ยแหละตกกระแทก ตามเรื่อง ไอ้ตัว จี ที ห้า เอ้ย ไอ้ตัว ห้า ไอ ของผมนี่ก็ ก็ที่ ที่มากับกล่องนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน อ่ะ โอเคแหละ ช่างมัน ของข้างในใช้ได้ก็ตามนั้น เพราะเราซื้อแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายอยู่แล้ว อ่ะ เออ ลืมครับ ขออนุญาตเอา เอา เอาด้านต่างๆของกล่องให้ดูก็ด้านข้างก็จะไม่มีอะไรเนาะ ก็จะมีการบอกสีนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้ดูนิดนึงว่ามันคือ เอ่อ สี่สิบหก นี่โมเดลสีดำนะ Black Fluorescent Strap นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ก็ขอปิด serial นิดนึง ด้านหลังก็จะมี ข้อมูลตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ อ่ะ ทีนี้ พอเราดูของตัวโปร ตัวโปรนี่ก็คล้ายๆกันเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นสติกเกอร์ของไอ อะไรวะ อ๋อ ตัวนี้มีการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ในขณะที่ตัวธรรมดาไม่มีนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ให้ดูเป็น Pro สี่สิบหก นะครับ สีดำ โอเค คือจริงๆมันมี สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบเอ็ด Pro ด้วย แต่ว่าไอ้ทั้งคู่เนี่ย บังเอิญมันไม่มีสีดำนะ ผมก็รอดไป เออ เพราะผมใช้แต่สีดำนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ก็เป็นนู่นนี่นั่น แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าไปสแกนหัวเว่ยเฮลซะนะ อ่า อ่ะ ทีนี้ก็ขอให้ดูของข้างในกล่องนะฮะ อ่า ก็แกะแบบคู่กันไปเลยเนาะ อืม ครับ ตัวนี้ตัวธรรมดา ก็จะเป็นแบบนี้ ด้าน ด้านหลังก็คือมีสติกเกอร์เนาะ เซ็นเซอร์ก็จะเป็นแบบใหม่ ส่วนตัวปลดสายตัวนี้ ก็จะเห็นใช่ไหมฮะ ว่า ว่ามันจะเป็นปุ่มแบบนี้แทน แต่เอาจริงๆนะ ทุกทีที่ผมซื้อเนี่ย ผมก็ไม่เคย ไม่เคยใช้สาย <laughs> ของ ไม่เคยใช้สายที่มากับเครื่องเลย เพราะว่าพอเรานั่นเราก็เปลี่ยนตลอดนะ เออ แต่ แต่ก็ไม่ได้คิดจะขายอะไรนะ เออ อ่ะ ของในกล่องนะครับ ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยกันก็คือหัวชาร์จ จะเป็นแบบนี้ เออ นะ ซึ่งก็เป็นความดีงามที่ยังไงผมก็ยังชื่นชมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ จี ที สอง อันตัวนี้คู่มือ ตั้งแต่ จี ที สอง Pro ใช่ไหม จี ที สอง ก็มีตัว Pro เนาะ เออ มีการเปลี่ยนหัวชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้มาจนทุกวันเนี้ย เออ อันนี้น่า ก็น่าจะยังใช้กับอันเก่าได้เนาะ อ่ะ ทีนี้ดูตัว Pro นะฮะ ก็ตัว Pro วัสดุคือจะเป็น รู้สึกจะเป็นไทเทเนียมหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เออ ผม อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะฮะ ต้องขอโทษ เออ แต่ตรงนี้แปลกอย่างไม่ ไม่มีสติกเกอร์ เหมือนตัวไม่ Pro นะ แล้วก็น่าคือออกแบบเป็นทรงแปดเหลี่ยม แต่หน้าปัดกลม อ่ะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นสายชาร์จ แม่เหล็ก เหมือนพวก อ่า Samsung Galaxy Watch Apple Watch อะไรพวกเนี้ย แบบเดียวกันก็คือวางลงไปแล้วก็ชาร์จ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นคู่มือครับ อ่า ก็โอเค มีเท่านี้ครับ คือ ตัวผมเนี่ยก็ใช้ Huawei Watch มาทุกรุ่นก็ชอบในความทนทานของแบตเตอรี่ของมันนะ รวมถึงไอ้พวก Watch Fit ด้วย แต่ว่า Watch Fit เนี่ยของผมรุ่นที่สองใช้อยู่ตัวหนึ่งแล้วบังเอิญบังเอิญ มันแบตเตอรี่มันตายนะ ข้อสังเกตคือพอเราเสียบชาร์จ มันจะมันจะเปิดติด แต่พอดึงออกปุ๊บเนี่ยนั่นไม่ได้ซึ่ง ไปถามทางศูนย์เมื่อสัก สองสาม เดือนก่อนก็ยังไม่มีแบตอ่าแล้วพอดีผมไม่ได้โทรไปถามอีกผมพอดีผมโทรถามศูนย์มาบุญครองนะ เพราะว่าผมพอดีผมอยู่ละแวกนี้ เออเขาก็ไม่มีให้ แต่เดี๋ยวไว้จะลองโทรไปถามดูอีกนะครับ อ่ะโอเคก็ถือว่า จบแกะกล่องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ดูตามกันมาถึงตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับ